เห็นว่าไม่เห็นนาขี้คาดเลยใช่ไหมคุณ มาเร็วอีกแล้ว ตกลงมันฉือแล้วมันฉือมานี่เร็วเหรอ โอเคสวัสดีค่ะ นี่ตอนนี้เรา มาถึงที่มาลัยฟาร์มแล้วครับ
มีควายด้วย
นี่โอ้โหนี่ครับทางข้าวครับ นี่ เดี๋ยวต้องไปซื้อบัตรก่อนนี่ใช่ไหม เดี๋ยวไปซื้อบัตรก่อนใช่ไหมไปคุณ เดี๋ยวรอแป๊บนึง รอเดินไปเร็วเดินไป ตอนนี้พี่คุณได้อาหารอะไรไหม นี่หญ้าครับนี่เดี๋ยวเรากำลังจะเดินขึ้นผ่านไป นี่ ฮะ เดี๋ยวเราเจอแกะ
เจ๊ควายนู่น
นี่ ข้ามมาถึงเจอควายเผือกก่อนเลยใช่ไหม อูฐอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวเราไปเรื่อยๆไงนุ้ย อ้าวให้ตรงไหนก่อนนะ ให้แกก่อน นี่ อันนี้ควายเผือกใช่ไหม ควายเผือกมี3ตัวนุ้ย อันนี้อะไรอ่ะมาแคะ อันนี้มาแคะไหม ให้แกะ หนุ่ยเอาตะกร้ามาเดี๋ยวพอตื้อให้ หนุ่ยเอาตะกร้ามา หนุ่ยเอาหญ้าให้แกะไป โอ้โหนี่ เอา <laughs> ให้ดีๆดิ
แกชอบกินหญ้า
ไปไหนต่อ เดี๋ยวรอน้องเข้มก่อนดิ นู น้องเข้มกับโปกับยากับแมงอยู่ตรงนู้นอยู่เลยนู <laughs> พี่คุณให้ไปตั้งเยอะแล้วนี่ นี่คุณให้ปลานี่ด้วยดินุ้ย คุณให้มาแขด้วยนี่มาแขมาล่อแล้วนี่ ให้มากินด้วย ไปนั่งนี่ก่อนก็ได้ถ้ามันเบื่อ ไปเอาไปเข้าไปข้างในต่อ เอาไป หนูอูดอยู่นู่นหนูอูดอยู่ป่านู่นหนู แหละอูดเฮิร์ตมองแล้วหนู หนูอย่าเดินไม่ไหวละอย่านั่งก่อน
Oh no!
นี่ไงมีช้างด้วยเห็นไหมพี่ขุน กวางกวางกวาง นี่อะไรอ่ะนกกระจอกเทศเหรอ
อ้าวนกยุงมันเลยเดินแล้วตรงนี้เหรอนกยุง นกยุง นี่นกอะไรอ่ะนกกระเลี้ยงนกเลี้ยง นกกระเลี้ยงไงเออเหลียกอะไรของพอวะ
อยากให้กวาง
ไปเลยให้กวาง
นู่นแหละแม่งตอมลัง เจอกวางแล้วเจอกวางเผื่อนพี่คุ้นแล้วนี่
นี่ไงเขียนที่ให้เองเลยอ่ะจับได้จับ
นี่นกนี่
จระเข้ป่ะ
เมเคป่ะ นี่นกอีมูน เดี๋ยวเราไปข้ามสะพานกันนี่
นี่อะไรอ่ะห่านนะอุ้ยห่านคอยาวขนาดนี้เลย เนี่ย
ไปพี่คุ้นไปเลย นี่วันนี้พี่คุ้นใจกาครับโปมาด้วยนี่โชว์เลย ไปเลย
เฮ้ยเต่า
ไหน ไม่ใจเต่า นี่บรรยากาศสวยมาเลยทีนี้ พี่คุ้นวิ่งมาเลย <laughs> น้องเข้มเมื่อยไหมด้วย ฮะ น้องเข้มเดินเมื่อยไหม
ไม่กลัวไหมไม่ออกไป
แม่กลัวแม่ยักษ์เหรอ นี่คุณมาเร็ว นี่ครับ ภาพรอบๆครับ ก็เก็บภาพไปเป็นบรรยากาศไหมสวยมากเลยทีนี้ ฝั่งนี้เป็นภูเขาครับ อ้าวพอดีเลยโปกับพี่คุณเดินลงพอดีเลยอ้าว ไปเดี๋ยวเราข้ามไปแล้วฟังดูนะว่ามีสัตว์อะไรมั่งนี่พี่คุณกับน้องเข้มมาครั้งแรกเลยนะครับทีนี้ นี่ตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรคุณ โอ้เห็นแข็งๆงี้เลยอ่ะ เอาไงน้องเข้มน้องเข้มให้ไหม นู่นแหละพี่คุณให้แล้วนี่
อ้าว มาโผเหรอ เดี๋ยวพี่คุณนะเตี้ยมาเหรอ
<laughs> แหมน้องคนนั้นน่ารักจังเลย <laughs> ฮะนี่
เฮ้ย
ฮะคุณ น้องแต่งตัวน่ารักจังเลย
นู่นดิ
ฮะ
คนไปคนหลูคนมาคนมาหนิมด้วย
คนมานิ่มด้วย
ติดใจมาเนี่ย
แต่ตอนเนี้ยพอขั้นต้นไม้นี่มากเลย
เอาใส่ด้วยกันได้ไหม ถือตะกร้าเดียวได้ไหม
ได้ไหม
ไปอะไร ไม่ต้องกลัวนี่ไม่ต้องกลัวไปหาแม่ ตัวเล็กๆอะ มาไม่ ไปหาแม่นะไปหาแม่ไป เอาแม่ เอาไปต้องอ่ะ
แต่
อันนี้มาหาแม่ มาหาแม่
อ่า นี่วันนี้เป็นวันที่พี่คุณใจกล้ามากเลยครับทุกอย่างเลยดูดิ ทำหมดเองเลย
ไปเลย
เอาไปให้ต่อมา
ก็ถือไปแม่
น้องเข้ม
ไปแม่อุ้ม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 
น้องเข้มมาน้องเข้มเอาไปต้นหนึ่งไหม
มาซื้อตะกอน
น้องเข้มเอาต้นหนึ่งไหม
ซื้อตอนนี้
ต้นหนึ่ง
มานี่แล้ว
เห็นมาไม่เห็นหน้าขี้คาดเลยใช่ไหมคุณ
มานี่แล้ว
มาเร็วอีกแล้ว ตกลงมันฉือแล้วมันฉือมานี่เร็วเหรอ อ้าวแต่ยาไม่ได้เดินมายาไปนั่งคนเดียวแล้วเนาะ
ไปต่อไป
มาคุณมา ไป
ไปดูนกน่ะ
ไปที่อื่นต่อนำเลย แปลว่าตัวนี้มันไม่กัดคนนะเนี่ย
ไม่กัดเขาไม่ให้เดินมาหรอ
เขามีแพะด้วย
แพ้ โอ้ทีนี้มีหลายอย่างเลยใช่ไหม เลยเดี๋ยวเราให้อาหารอะไรมา
ให้แพะ
อาหารแกะใช่ไหม
เรา
มาล่า ใช่ไหม
จะไปให้อาหารแพะ
เราให้อาหารกวางมาแล้วใช่ไหม
อาหารแพะ
เอาไปไหนต่อ แพะนุ้ยต้องเดินไปทางนู้นดินุ้ยเดินตรงไปทางนู้น นี่มีนกยุงด้วย เอาให้ไปที่ เฮ้ย
ไอ้นกเหมือนไก่อะเหมือนไก่บางตาลูก
ไก่ ต๊อกเขาเรียกไก่ต๊อก
เหมือนไก่บาง
แล้วหนุ่ยปีนขึ้นไปทำไรตรงนั้นน่ะยิงน่ากลัวว่าเหล่าคุณ มาลงมาเร็วนี่นี่นี่
ขึ้นไปต่างนี้ว่าไป
นี่มาเร็วมาเร็วตัวนี้แม่ดักไว้ให้แล้วมา มาเร็วนี่ให้ตัวนี้คุณ
แม่รักกันแล้ว
มาตาหนุ่ย เป็นอะไร
มาลงมาลงมานี่ไงตัวนี้ตัวนี้ลง ไปตาตัวนี้
นี่ ได้อาหารแพ้แล้วออกมาไม่ได้หรอก ไม่มี แพะไม่มีเราไม่มี ผีคุ้นหนูมี
ไปไปไป
มันมีอะไรด้วยตรงนู้นอ่ะ
นี่ครับนี่ดูลูกกวางเพิ่งเกิดเลยครับนี่เจ้าหน้าที่บอกลูกกวางเพิ่งเกิดเลย
ต้องไปตรงนู้นก่อน
นี่
มีอะไรไม่รู้
ต้องเข้าไปด้วยนะ
มันน่าจะวนไปได้มั้ง บายบายลูกกวาง เดี๋ยวถ้าโอกาสหน้ามาไม่โตแล้วนะ ได้ครับ ไปเดี๋ยวเราไปข้างในนู่นกันว่าเผื่อมีตัวอะไรในนู่นมีปลามั้ง พอเห็นบ่อน้ำไป เดี๋ยวปลาคาไปเร็ว
จับแน่นะ แน่นะ
อันนี้เอานี่เอานี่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  นี่ เอา
จับไป
มานู่น
แล้ว
โอ้ดูปลาเต็มเลยครับ นี่ ปลาเต็มเลย เห็นไหม เอาคุณไม่ให้หรอครับนี่ดูโอ้โห ดูปลา โอ้ดูโปให้ดิ โอ้โห
มาเร็วแค่มาเร็วแค่มา
ให้มันกินกับพ่อ
ฮะ
ไปลูกไป
โปมันไม่ถึงอ่ะโป โอ้โหยังเลยโป
ดูได้
นี่พี่คุณมายกให้อาหารกระต่ายนี่ ฮะ ถุมโปให้อาหารปลาอยู่คนเดียวเนี่ย กินไหม กระต่ายที่นี่สะอาดนะ เอา ไปคุณอาหารกระต่ายเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่อาหารอย่างเลื่อยอยู่เลย นี่ครับตรงนี้มีนกอีซี่ด้วย
Run.
<laughs> แล้วไปคุณจะวิ่งตามมาใส่อะไปคุณ อ้าวข้ามสะพาน นี่ครับเรามาถึงดินแดนของอูฐแล้ว อูฐพี่คุณมาแล้วนี่อูฐ อูฐครับ โอ้โหอูฐตัวเบ้อเริ่มเลยนี่ โอ้โหสูงก็พออีกอะ
เดี๋ยวไปให้ควายกินดีกว่า รอพ่อควายแล้ว
ขับไป อูฐ อูฐอดนะอูฐนะพี่คุณไม่ให้นะอูฐอดนะ วิ่งไปแล้ว <laughs> ใช่อะคุณ ฮะ น้ำชาตกเหรอ ควายเผือก โอ้ควายเผือกตัวเบิ่มเลย
ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
นี่ลองเทียบกับตัวแม่ได้นี่เห็นไหม <laughs> อ้าวคุณ ถ้างั้นคลิปมาเที่ยวมาลัยฟาร์มจบแค่นี้นะพี่คุณสวัสดีครับ สวัสดีครับน้องเข้มสวัสดีค่ะ <laughs> น้องเข้มเจอไก่ตกใจ อย่าลืมกดติดตามให้ช่องคุณเข้มเลยนะครับจะได้มีคลิปลงกันเรื่อยๆนะ
บ๊ายบายบ๊ายบายก่อน
ขอบคุณมากครับบ๊ายบาย ให้แรกที่ครับนี่